ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กันกับบ่าวน็อตคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวน็อตจะพามาให้อาหารหอยครับผม มื้อนี้บ่าวน็อตได้ไปเอาผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะผักบุ้งเอามาให้หอยเนาะครับเนาะ บ่าวน็อตก็จะเอามาถิ้มไว้ตั้งแต่ประมาณหกโมงแล้วครับผม ตอนนี้เขากำลังจะกินครับผมบ่อนี้จะเป็นบ่อขุนเนาะพี่น้องเนาะ บ่อขุน หอยเชอรี่สีทองครับผม มื้อนี้ บ่าวน็อตพาพี่น้องมาให้อาหารหอยครับผม เอาเป็นว่าเป็นบ่อขุนเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นสามบ่อครับผม ที่พาพี่น้องไปเบิ่งเนาะที่บ่าวน็อต ที่แยกไว้ครับผม นี่บ่อแรกครับผม ตอนนี้เขากำลังกินอยู่เลยครับ ครับผมหอยเชอรี่สีทองครับผม บ่าวน็อตก็จะเอาให้เป็น กำเป็นกำเนาะพี่น้องเนาะเป็นหม่องเป็นหม่องเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้หม่องแรกเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละจำนวนปริมาณหอย บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ หอยเชอรี่สีทองครับ เดี๋ยวบ่าวน็อตพาไปเบิ่งหม่องที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ อันนี้ย้ำมาอีกทางหนึ่งครับผมส่วนหนึ่งอีกของบ่อครับผม กำลังกินคือกันครับผม บ่อขุนคือกันครับ อันนี้หม่องที่สองนะพี่น้องเนาะ ไปไวๆจักหน่อยครับผมพอดี ฟ้าฝนนี่เหลี่ยมมาแล้วครับผมทางละเอียดเนาะ ครับผม ไปเบิ่งหม่องที่สามกันเลยครับพี่น้องครับ ครับผมอันนี้จะเป็นหม่องที่สามครับผม ใบ ใบผักบุ้งคือกันครับผมยอดผักบุ้งนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เขากำลังกินครับผม บางคนสงสัยว่า หอยเชอรี่สีทองมันเลี้ยงง่ายบ่ครับผม อันนี้บ่าวน็อตตอบได้เลยเนาะครับเนาะ มันเลี้ยงง่ายครับผม เวลาเบิ่งก็บ่ต้องไปเบิ่งมันหยังหลายครับ เวลากินของหอยเชอรี่สีทองนี่ของผมนี่จะให้เป็นเวลาครับผม เป็นเวลาให้แต่แต่ยามมื้อแลงครับผม ยามเวลาเลิกงานเนาะ บ่าวน็อตก็มีงานประจำนำครับ แล้วก็เป็นพวกใบไชยาครับผม ใบผักบุ้งใบตำลึงครับผมที่เขากินได้ที่เรากินได้คือกันครับ อันใดเรากินได้หอยก็กินได้คือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน็อตจะพาไปเบิ่งหม่องต่อไปครับผมหม่องที่สี่เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับผมอันนี้จำเป็นหม่องที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นบ่อขุนคือกันครับผม ที่บ่าวน็อตกำผักบุ้งไว้นั่นล่ะครับ ตอนนี้เขากำลัง กินกันเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมอย่างอร็ดอร่อยเลยครับผม หอยเชอรี่สีทองคือกันครับผม นี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องต่อไปเลยเนาะครับเนาะ บ่าวน็อตสิบ่บอกเป็นตัวเลขดอก จะเป็นหม่องต่อไปไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้องครับ อันนี้จะเป็นหม่องต่อไปเนาะว่าซั่นเนาะ นี่จะเป็นหอยเชอรี่สีทองคือกันครับผม จะเป็นมุมเดียวกันเนาะครับเนาะ มันจะอยู่เป็นหม่องเป็นหม่องครับผม หม่องที่เราถิ่มอาหารให้เขากินได้ครับ หม่องโล่งๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ จำนวนก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ มีพอได้แบ่งอยู่เด้อครับผมสำหรับผู้ใด อยากสนใจ อยากได้หอยเชอรี่สีทองไปเลี้ยงครับ เป็นอาชีพเสริมได้อยู่เด้อครับ เด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เชอรี่สีทองครับผม กำลังกินคือกันครับ หม่องไผหม่องมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าเชอรี่สีทองนะครับเนาะ สังเกตเบิ่งแต่เนื้อข้างในครับ เนื้อข้างในจะเป็นสีเหลืองอร่ามครับผม เดี๋ยวบ่าวน็อตจะพาไปเบิ่ง หม่องต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้องครับ หม่องต่อมาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังกินคือกันครับผม นี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ละบ่อแต่ละบ่อก็บ่หลายครับผม บ่หลายก็ญ้อนก็มีเหตุผลคือกันครับ บ่หลายนี่เขาจะได้กินอาหารเต็มที่ครับผม จะได้ใหญ่ไวๆครับผม นี่เนาะครับพี่น้องเนาะ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง เชอรี่สีทองทั้งหมดเลยครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกเนาะเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับหม่องต่อไป ของบ่าวน็อต อันนี้ก็อีกบ่อหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่าวน็อตถิ่มแหนแดงใส่ครับ อัน บ่อนี่จะเป็นบ่อผ้าใบเนาะครับเนาะ ตอนนี้เขากำลังกินอยู่คือกันครับผม อย่างอร่อยอร่อยเลยครับ แหนแดง อันนี้แหนแดงพันธุ์เกษตรครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ไส้ขุนคือกันครับ บ่าวน็อตแยกมาขุนต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ มีจำนวนบ่หลายครับ ประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละครับผม บ่อนี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวน็อตจะพาไปเบิ่งอีก บ่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ พี่น้องเนาะครับ อันนี้บ่อนี่มันยังบ่ทันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่อนี่มันยังบ่ทันได้มาเป็นมาร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ มันยังแยกย้ายกันอยู่พี่น้องเนาะ บ่าวน็อตก็ ฟ้าวผ่านๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะฟ้าก็ไล่แล้วฟ้าเหลี่ยมมาไล่แล้วครับผม ไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับผมไปเบิ่งกันเลยครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะอีกส่วนทางหนึ่งครับ เขากำลังกินด้วยกันครับผมจะเป็น ใบผงชูรสกับใบ ผักบุ้งครับผมหรือยอดผักบุ้งเขานั่นแหละครับ ครับผมจะอยู่กันจั่งซี้แหละพี่น้องเนาะ อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะครับพี่น้องเนาะ มันแยกกันอยู่ครับเนาะพี่น้องเนาะ น้ำบ่ใสปานใดครับ อันเหลืองๆก็จะเป็นโตของเขาครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้มา เป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ บ่อนี้จะเป็นบ่อใหญ่จักหน่อย ก็เลยเดินทางไกลจักหน่อยครับผม ไปเบิ่งอีกส่วนทางหนึ่งครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้องเนาะ บ่หลายปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ ใบผักบุ้งคือกันครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่น้องมา เบิ่งหอยครับผมอยู่ฟาร์ม หอยเชอรี่สีทองเมืองร้อยเอ็ดครับผม อัน มีพอแบ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่อยากได้พันธุ์หอยเชอรี่สีทอง ไปเลี้ยงไปขยายพันธุ์ครับผม คันผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะอยากปรึกษา อยากหาความรู้ก่อนเลี้ยงเนาะครับเนาะ โทรมาหาบ่าวน็อตโดยตรงได้เลยนะครับเด้อ ที่เบอร์ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้าหนึ่งหกเจ็ดสี่เก้า คันผู้ใดมี ไลน์ เนาะครับ เมม ไลน์ ไปเมมชื่อไปครับผม ชื่อบ่าวน็อตเนาะครับเนาะ ก็จะขึ้นครับผมเป็นเบอร์นี้คือกันเนาะครับพี่น้อง บ่าวน็อตก็ขอฝากกลุ่มนำแหน่เด้อครับผม กลุ่มก็จะเป็น ฟาร์มหอยเชอรี่สีทองเมืองร้อยเอ็ดครับ แล้วก็เพจก็เป็นฟาร์มหอยเชอรี่สีทองเมืองร้อยเอ็ดคือกันครับผม มื้อนี้บ่าวน็อตก็บ่มีหยังหลายครับผม พาพี่น้องมาอัปเดตมาเบิ่ง การอยู่การกินของหอยเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะ ย้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบอร์บ่าวน็อตก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้าหนึ่งหกเจ็ดสี่เก้า เด้อครับเด้อ บ่าวน็อตก็ ขอ ฝากพี่น้องนำเด้อครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน็อตนำเด้อครับเด้อ สำหรับผู้ที่อยากได้ ก็โทรมาหาบ่าวน็อตเลยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะมีบริการส่งครับผม ส่งให้พี่น้องเนาะไป เลี้ยงไปขยายพันธุ์เนาะครับ มื้อนี้บ่าวน็อตก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผม สวัสดีครับ